สวัสดีครับ ผมอาทีซาวด์ แอนด์ไลท์มหาสารคามอีกเช่นเคยนะครับ รับประกอบ power amp รับโม power amp ตามงบนะครับ วันนี้ขอมานำเสนอนะครับ เจ้าตัว power amp ประกอบนะครับ รุ่นใหญ่ ๆ เลย ดูดูมือผมนะ <laughs> ห้านิ้วนะ เกินไปอีกเยอะนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นหม้อแปลงคลาส D นะครับ เป็นงานที่ผมประกอบเองนะครับ แล้วก็จะจำหน่ายด้วยตัวนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของเนาะ ใครสนใจก็จัดได้เลยนะครับ ไปขับ สิบแปด นิ้วนะครับ ข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับ แน่น ๆ เลยนะครับ จริงๆก็รองรับข้างละสี่นะครับ ข้างละสี่นี่สำหรับอ่าเป็นตระกูลเสียงกลางดีกว่าเนาะ สิบสอง สิบห้า ข้างละสี่ได้เลยนะครับ อืม เพราะว่ามันรองรับ สอง โอห์มนะครับ คลาส D ก็มีระบบป้องกันสายลำโพงช็อตนะครับ ตัวนี้มี soft start มีป้องกันลำโพงมีอะไรครบหมดนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ๆ อีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ กล่องอาจจะไม่ค่อยสวยเนาะ อาจจะดูใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ความลึกน่าจะ ยี่สิบสองนะผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้ความลึกก็ลึกพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้ฟังด้วย test ผ่านตู้ใหญ่ก็ ไม่อยากเอา cross เอา mix ดิจิตอลออกมา มัน มันต้องมีพื้นที่ที่ test เสียงได้พอสมควรอ่ะ ถึงถึงจะ test กับชุดเครื่องปรุงนั้นได้ เดี๋ยวผมเอาเครื่องปรุงตัวนี้ test เหมือนเดิม นี่ มันอาจจะตัดเสียงไม่ค่อยขาดนะครับ ตัวนี้ผมขอแจ้งก่อนนะ <laughs> มันราคาหลักร้อยนะสำหรับดูหนังฟังเพลงนะครับ แต่ถ้าเป็น cross สามทางพวกอะไรที่ผมใช้เป็นชุดหลักครับ ตัวนั้นจะเป็นสำหรับ พี เอ โดยเฉพาะเลยนี่ครับไฟวิ่งอะไรติดหมดนะครับ ไฟวิ่งอะไรติดหมด ตรงนี้จะเป็นไฟโชว์ protection นะครับ ตอนนี้เราต่อสายลำโพงต่ออ่าปลั๊กไฟตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่อง on ให้ชมนะครับ ว่าจะการ on เครื่องประมาณไหนเนาะนะครับ เปิดเครื่องเลยนะ ปั๊บนิ่มๆนะฮะ อ่า protection on ประมาณนี้เลย ไฟโชว์สีแดง ไฟวิ่งอะไรติดหมดนะครับ ติดหมดเลยนะครับ ผมจะ test ก็ test สักอ่าเลขสองประมาณเก้านาฬิกานะเพราะว่าผมไม่ได้ test แรงมากนะครับ ต้องต้องเกรงใจนะครับละแวกบ้านข้างๆด้วย เพราะว่ามันเป็นเขตชุมชนครับ มันเป็นเขตชุมชนนะครับ อาจจะ test เสียงแรงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่อ่าหน้างานเนาะ มันไม่ใช่หน้างานนะครับ เดี๋ยวระบบภายในเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกล้องเข้าไปถ่ายระบบข้างในให้ชมนะครับ ครับผมนี่เป็นระบบภายในนะครับ เสียงพัดลมอาจจะแรงนิดนึง ฝั่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็น high speed ฝั่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นพัดลมไฟบ้านเลยนะครับ ตัวนี้เป็น heat sink heat sink ใหญ่นะครับ ห้า นิ้วเลยนะครับ สบายๆเลย เย็นเจี๊ยบนะครับ หม้อแปลงเป็นรุ่นของ เอ็กซ์ แอล สองพันสองร้อย ไฟ หกสิบเก้า โวลต์ เอ ซี นะครับ B Rectify มาแล้วก็ต้องไปบวกลบเอานะครับ อ่าชุด ภาคจ่ายไฟก็เป็นของประดิษฐ์เจริญนะครับ รุ่นนี้ดีมากๆเลยป้องกันลำโพงแยกซ้ายขวาอิสระด้วยนะครับ คาปานะครับอ่าใส่สีลูกนะครับซัมวาแท้เลยนะครับอ่ามีอ่าตัว ลดแรงดันไฟนะครับจาก สิบแปด โวลต์เหลือ สิบสอง โวลต์เพื่อเอามาเลี้ยงชุดไฟหน้าแท่นแล้วก็ชุดพัดลมหนึ่งตัวนะครับอ่าป้องกันลำโพงใช้หม้อแปลงแยกนะครับอ่ายี่สิบสี่ โวลต์อ่าด้านข้างนี้จะเป็นชุด soft start นะครับชุด soft start นะครับแล้วก็เป็น class D ด้านข้างนะครับมองเห็นไหม นี่นะประมาณนี้เลยนะครับในแท่นไม่มีอะไรมากมายแต่สเปคก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ อืม ด้านหลังมีทั้งแจ็คสีแล้วก็แจ็ค phone นะครับแล้วก็ speakon แล้วก็ tap ดำแดงนะครับฟิวอะไรมีให้หมดนะครับ ส่วนน้ำเสียงนะครับน้ำเสียง เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับว่า class D ขับกลางแหลม class D ขับเบสจะประมาณไหนนะครับ เอาไปขับข้างละสี่ test หนักๆมันจะพังไหมนะครับไฟวิ่งจะขึ้นประมาณไหน <laughs> เดี๋ยวผมพามาชมกันนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับชุด พี เอ นะชุดกลางแจ้งอะไรต่างๆนะครับชุด สี่คูณสี่ สบายๆเลยแท่นเดียวจบนะครับ ประมาณนี้เลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับ test นะครับ iPad แล้วก็ ชุด pre แยก sub เหมือนเดิมนะครับกลางแหลมอาจจะตัดได้พอสมควรนะครับส่วนหลังแท่นเนี่ยไอตัว sub bass เนี่ย เสียงอาจอาจจะติดกลางนิดหน่อยนะครับ ว่ามันเป็น pre ในบ้านนะครับ pre ในบ้านเนาะมันไม่เหมือน cross สามทางทั่วไปเรานะครับ เวลาปิดเครื่องก็ตัดการทำงานโดยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนะ ก็คือตัดการทำงานเลยนะครับมันจะมีคายประจุเล็กน้อยของชุด class D นะตัวนั้นไม่ไม่มีปัญหาหรือว่าเปิดเครื่องก็ on ปกติเลยอ่ะปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีปุ๊บปะไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้ผมต่อตู้ปกตินะนะครับไม่มีวิทไม่มีเสียงจีเสียงหัมนะครับมี noise เล็กๆของ class D นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ test สิบแปดนิ้วสองดอกแล้วก็ อ่ากลางแหลมสองดอก อ่าเพลงแรกคลิปแรกนะครับส่วนคลิปที่สองผมจะ test สิบแปดนิ้วสี่ดอกแล้วก็ Amazon นะครับปากโหลดนะครับไม่รู้ว่าปากโหลดมันจะใช้งานมันจะออกกลางหนาๆหรือเปล่าอาจจะ ต้องลองดูนะครับต้องลองดูเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวไปชมคลิปเสียงกันเลยครับ
ก็เพราะว่า ยังคิดพอ เจ้า หูอยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเศร้าหา อายก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบฉันน้องแน่ก็ได้ ขอให้ใจน้องหูสึกดีบ่ทันเศร้าหา น้องขอโทษมาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนดี หูอยู่ว่าต อนนี้สีแชทบอกคือเก่าแล้ว พิเศษผลงานเพลงช้าๆในรอบนี้แล้วกันนะคะขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยเด้อค่ะเด้อขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ คือแก้มตุลุยดีแท้เอากลับบ้านน้ำได้วะนี่ แข่งดีค่ะ ป้าป๋าหนูคนไหนลูก เอาใครร้องได้ร้องช่วยกันนะ ก็เพราะว่า ยังคิดฮอดเจ้า หูอยู่ว่าบ่อยากเมา เจ้ากับเขาสิมีปัญหา แต่มันบ่ทันเศร้าหา อายก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแทนน้องแน่ก็ได้ ขอให้ใจน้องรู้สึกดีบ่ทันเศร้าหา น้องขอโทษก็ได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนดี หูอยู่ว่าตอนนี้ก็มันบ่ทันเศร้าหา อายก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแทนน้องแน่ก็ได้ ขอให้ใจน้องหูสึกดีบ่ทันเศร้าหา น้องขอโทษหูอยู่ว่าตอนนี้สีแชทบอกคือเก่าแล้ว หูอยู่ว่าตอนนี้สีแชทบอกคือเก่าแล้ว
Channel แรกขับเบสนะครับ channel ที่สองขับกลางนะครับ อ๋อว่าสิพามาเบิ่งไฟวิ่งหนาแท่นนะ ตัวนี้คือเครื่องปรุงนะครับที่เราใช้วันนี้นะครับ อาตัดเสียงเบสไม่ค่อยขาดนะครับ
วันนี้ช่วงนี้ของซื้อผลงานเพลงช้าๆกัน
ชัดดีนะครับ ตอนนี้เล่นที่สี่โอห์มนะครับ คือข้างละสองนะครับ แท่นเดียวนะครับ ทั้งกลางทั้งเบสนะครับ
ไม่อยู่บ่
เพลงนี้มันมีเบสเลยวะเนี่ย
ผู้สึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งแต่เลิกจากเขา ปัดไปเว้ากับเขา ตอนไหน รู้จักแบบใฐานะใดบอกน้องได้บอก อานั้นว่าบ่ขอพอขอ พอ อานั้นพอบ่ไป วน มา แล้วก็เห็นไปเป็น ลูกเขา แล้วก็ฉันไปเว้ากันอยู่หลาย เขาเว้าแบบท้าทาย คิดแต่บ่ใจแฟนไม่เอาหัวเป็น
ขีดเดียวเลยคิว เอ้ยเบิ่งเนี่ยขีดเดียวเหรอ
บ่คิดดอกเมื่อเบาของน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปว่าเอา กัน แล้วคันน้องเห็นจังสันเจ้า รักไร บ่
นี่ไหมขับเบียดขีดเดียวนะ channel แรกขับเบียดนะครับไฟวิ่งเม็ดหนึ่งนะครับ channel ที่สองไฟยังไม่วิ่งเลยนะครับ แน่นๆนะครับแน่นๆ โอเคประมาณนี้นะ อุณหภูมิความร้อนนะครับไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นซิงค์ใหญ่แล้วก็เป็นพัดลม อ่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็น high speed ด้านหลังจะเป็นไฟบ้านเลยนะครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ แล้วก็ ตอนปิดเครื่องก็คือ สับสวิตช์ก็คือตัดการทำงานโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีกระชากออกลำโพงเนาะ ส่วนเวลาเปิดเครื่องมันก็จะติดติดหน่วงเหมือนเดิมนะครับ อ่ะนะครับ อ่ะก็ on ปกติเลยนะครับ แท่นนี้จะใหญ่นิดนึงนะครับ เสียงดีครับเสียงดี ข้างเดียวซี่ดอกเลยติ
ขอเอาเสียงวอนบานห้องกล่อมลาแฟน ทั่วแดน ลา ฝากติดตามให้กำลังใจค่ะไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะคะเก่งออดิโอมหาสารคาม พร้อมกับช่อง YouTube สมหมายซาวแฟนคลับจอมฟอนออนทัวร์ด้วยนะคะ จากเมืองมหาสารคามบ้านเกิดบรบือถิ่นกำเนิดของหมอลำจารุวรรณห่างไกลบ้านบ้านไกลลามาสู้กับฝันมีหัวใจไม้มั่นแรงผลักดันจากคนรอบกายจะหนักแค่ไหนสู้ต่อไปไม่มีหมดประกวดลำซิ่งที่เมืองอุบลคนหัวตนได้แชมป์มาขอสองห้าห้าหกบารมีพรพิบูลเสียงทองเขียนกลอนลำทำนองถือถ้วยเหรียญทองผลงานการันตี มา ปีนี้ก็ยังคือเดิมสร้างขึ้นใหม่คนพอยังแสงใจเราไม่แค่ดูในหาซาสอนแอาจารย์คงว่าลง
มันตัดเสียงบ่ขาดหรือคอร์ดไหม เอาขาออกนะ
แม่บุญทงคือแม่ของหมูใส่สัวไว้ขอแฟนได้อย่าลืมไล่ปากไปขอแฟนได้อย่าลืมไล่ปากไปสาวมาลำผู้หน่อยยังคอยทาไทยทา ลูกสาวทางรับทางนานาดู บุญญาพามผู้ต้องตั้งจากร้อยเป็นทานให้ดังคำมาคันเมตตาเป็นพีเมตตากราบลงกราบกราบกราบลงกราบ ให้อาจารย์พ่อหลักนักในดังกูอีกคนตาคุณกูจึงทำต่อ ลูกสาวคนนี้ให้มันที่ทาง
ไฟยังไม่ขึ้นนะครับ อ้าว เบียดขึ้นเม็ดหนึ่งนะครับ
จ้า
ประมาณนี้แหละ มัน มัน มันดังแรงมากนะครับ มีเลย ประมาณนี้เลยนะครับ น้ำเสียงนะครับ เมื่อกี้ test อ่า channel ซ้ายเนี่ยเบส โครงหล่อสี่ดอกนะครับ channel ขวาเนี่ย อ่า เป็น Amazon นะครับ หนึ่งใบนะครับ มัน มันตัด มันตัดเสียงได้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่หรอกครับเนี่ย ตัวนี้เพราะว่ามันเรายังไม่ได้ผ่านคอร์สนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปเสียงนะ ใครรับชมไปแล้วก็ประมาณนั้นนะครับ ไฟวิ่งก็ประมาณเม็ดนึงนะ ส่วนกลางกลางแหลมไม่ขึ้นนะครับ อย่าพูดถึงตาแดงฉ่ำนะครับ ตาแดงฉ่ำก็ดอกน่าจะรู้เรื่องนะครับ ดอกน่าจะรู้เรื่องนะครับ ตัวนี้เนาะ อ่า ยังไงมันก็มี protection เหมือนเดิมนะครับ ช่วย save อ่า ดอกลำโพงของเรานะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเครื่องก่อน เผื่อมันจะรบกวนเสียงพัดลมนะครับ ไม่มีตุ๊บตับนะ ต่อตู้เหมือนเดิมนะนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครชื่นชอบนะครับ ก็ อ่า จัดได้ครับ ตัวนี้จัดได้นะครับ ราคา แปดพัน ไปๆนะครับ แปดพัน ไปๆนะครับ ตัวนี้เดินระบบใหม่นะครับ ถึงจะเป็นมือสอง แต่เดินระบบใหม่หมดนะนะครับ อ่า เพราะว่าทุกแท่นที่ซื้อจากผมหรือผมขายไปนะครับ เป็นงานเดินระบบมือทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีซื้อมือสองมาแล้วก็มา มา มาขายกินเปอร์เซ็นต์ไม่เอานะครับ ไม่มี นะครับ ผมเดินระบบใหม่ทุก ทุกแท่นทุกตัวนะครับ แล้วก็เปิดฝา test นะครับ แทบจะทุกแท่นเลยนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้ test คลิปลง YouTube นะครับ แต่ผมจะ test ส่งลูกค้าใน ไลน์ในเฟซประจำนะครับ อืม ตัวนี้ผมก็ต้องชี้แจงก่อน แล้วก็เปิดฝาด้วยนะ ไม่ปิดฝานะ ถ้าปิดฝาลูกค้าก็ไม่เห็นระบบภายใน เดี๋ยวก็ บอกว่า เอ้า ทำไมเปิดฝาไม่ค่อยพอใจอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ต้อง test ให้มัน พูดง่ายๆว่าเอา เอาใจลูกค้านะครับ เพราะว่า อ่า ลูกค้าก็ต้อง มาเป็นหลักอยู่แล้วเนาะนะครับ ใน ในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็การส่งนะครับ การส่งก็จะเป็นขนส่งนิ่มนะครับ ขนส่งนิ่มมันอาจจะช้านะครับ ช้าแต่ชัวร์นะครับ อ่า ช้าแต่ชัวร์นะครับ แล้วก็ อ่า ขนส่งอื่นๆก็จะเป็นขนส่งพวกแฟลชนะครับแฟลชจะเป็นพวกตระกูลอะไหล่นะครับ เวลาสั่งอะไหล่กับผมเนี่ย ผมจะส่งเป็นตระกูลแฟลชเอานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าพี่ๆนาๆชื่นชอบหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะ เนื้อเสียงผมผมผมมองมองว่ามันไม่น่าเข้ากล้องเยอะนะ <laughs> มันเสียงสังกะสีมันเสียงหลังคาเนี่ยต๊บต๊บต๊บแคกแคกแคกตุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บไปเรื่อยเลย <laughs> เป็นตระกูลออเดอร์แปดเลยนะมันจะนุ่มแน่นนะครับ มันไม่เหมือนตระกูลเทอร์โบไม่เหมือนตระกูล บี วี นะ มันจะออกเป็นคนละเนื้อกันนะครับออเดอร์แปดก็จะเป็น แนวแนวคล้ายๆตระกูลออเดอร์หกอะไรเป็นมันเป็นตระกูลออเดอร์เนาะมันจะนุ่มๆแน่นๆหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครอยากสั่งทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กๆนะครับ จนถึงรุ่นใหญ่ ๆ หรือจะเป็นระบบหม้อแปลงระบบ switching ระบบ class D class เอ บี อะไรต่างๆ ก็สามารถทำให้ได้หมดนะครับ ขอเจ ขอแค่แจ้งงบประมาณนะครับมาให้ผมนะครับ อืม คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยเด้อนะครับ เป็นไปได้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ อ่าใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ กดเพิ่มเติมดูรายละเอียดได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอา class D อีกรุ่นหนึ่งมามาให้ชมกัน เป็นหม้อหม้อแปลงน่าจะเป็นรุ่นสี่คอนะครับ กล่อง สอง ยู นะครับ ตัวนั้นจะราคาถูกกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคามันสูงเพราะมันมีระบบป้องกันสายช็อตนั่นเองนะครับ แล้วก็ sink ใหญ่แล้วก็ใช้ไฟสูงนะครับ อืมประมาณนี้เลยสำหรับท่านนี้นะครับ โอเค ใครชื่นชอบนะครับ มาจัดได้เลยตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ